สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังนั่งรถเมล์ข้ามแล้ว นี่ก็คือน้ำโขง โอ้ น้ำขึ้นคักอีหลีพี่น้อง น้ำสูงแฮง ฮอดฝั่งแล้วพี่น้อง ข้อยขึ้นนำแดงน้อย มาเบิ่งแดงน้อย มาเบิ่งเฮือน เบิ่งรถ เบิ่งซานนะพี่น้อง อันนี้ต้นน้ำสาใหญ่ หม่องข้อยมานั่งประจำ <laughs> พี่น้องเบิ่งน้ำ ป๊าด น้ำขึ้นสูงคักอีหลีพี่น้องเอ้ย เบิ่งดู ขึ้นคักเลยน้ำโขงเลย เอ้ย หม่องข้อยมานั่งเล่นประจำ ถึงไทยแล้ว ร้านก๋วยเตี๋ยวที่ข้อยกินประจำ ก๋วยเตี๋ยวเรือ เข้ามาฮอดเมืองไทยครับ พ้อไฮ่นาตากล้างามขนาด เขียวเลย ลงไปถ่ายรูปลงเฟซเอาคือสิคัก มาคนเดียว พี่น้อง มาฮอดรถแล้วพี่น้อง ป๊าด คนหลายหลายพี่น้องเอ้ย คนหลายขนาดเลย ข้อยเลยต้องแหย่เข้าแถวก่อน มันเป็นซี้พี่น้อง มันแบบฝั่งเขมรเพิ่นก็มาต่อพี้ก็มีเด้ เพราะว่าเกิดจากการปิดด่านหรือจั่งใดข้อยก็บ่รู้เนาะ แต่ว่าข้อยเห็นคนเขมรเพิ่นมาต่อบัตรอยู่พี้ก็หลาย โอ้ เป็นร้อย ข้อยต้องเข้าแถวนำเขาเจ้า ถ้ารถบ่พอแล้วมาถ่าเข้าแถวอีกพี่น้องเอ้ย ไป เมือก่อน หาเข้าเซเว่นเพื่อจะไปซื้อนั่นให้แดงน้อย ด่านไทยของเราก็ใหญ่โตมโหฬารพี่น้องครับ ไปเฮาบาดนี้พี่น้องเฮา พี่น้อง ข้ามมาฮอดเซเว่นฝั่งไทยแล้วพี่น้อง ข้ามมาฮอดเซเว่นฝั่งไทยแล้ว หาขนมไปกินฮองท้องก่อนพี่น้องเอ้ย ขนมหยังน้อบัดนี้น้อ ข้อยเนี่ยกะกับลูกข้อยก็บ่มีหยังดอก โอรีโอ <laughs> โอรีโอจัก เอา คนละอันครับ วางไว้นี่ก่อน โอรีโอละข่อยพี่น้องเอ้ย โอรีโอแล้วก็น้ำเขียว แล้วก็เบิ่งอาหารแดงน้อย อยู่ไสน้ออาหารแดงน้อยเนาะ เบิ่งอาหารแดงน้อยก่อนพี่น้อง ให้เพิ่นกินให้ขนมันงาม แต่ส่วนมากเฮาก็ให้กินข้าวเหนียวดอกพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เฮาให้มันกินเพราะว่าให้มันมีประโยชน์กับมันเนี่ย ให้มันขนงามอะนะ แต่ว่าข้าวที่แท้จริงคือข้าวเหนียวกับปลากระป๋องพี่น้อง <laughs> ข้าวเหนียวกับปลากระป๋อง นี่เนาะ ส่วนมากบักแดงน้อยมันต้องแบบนี้ หมาบ้านเฮามันเลี้ยงง่ายๆ พี่น้อง หาเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มาฮอดเฮือนละพี่น้อง มาถึงบ้านแล้ว มาลูกนะมา ฮอดเฮือนแล้ว มากิน นะ พวนนะพี่น้อง หมดพอดี <laughs> ไปก็ฝากข้างบ้านเพิ่นเบิ่งไว้ให้อยู่ เห็นว่าก็ได้พี่น้อง ฝากเพื่อนบ้านเพิ่นเบิ่งมัน เอาลูกเอา มากินให้พี่น้องเบิ่งแล้ว กินด้วยนี่ ส่วนน้ำน่ะเต็มอันนั้นเลย น้ำเปิดไว้เต็มกะละมัง เอา กิน กินลูก มากินให้พี่น้องเบิ่ง เอา กินลูกไป กิน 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 พี่น้อง ต้นมะเขือเอิก โอ้ย ตำใส่บักหุ่งแซ่บเลยเนาะ ต้นมะเขือเอิก เออ น้ำไหลต้นมะเขือ กิน กินลูกกิน กินให้อิ่ม นี่โซ่เพิ่นพี่น้อง โซ่สำหรับของเพิ่น กิน กิน กินให้อิ่ม กินหัวอาหารจัก 50 เปอร์เซ็นต์ พอให้ขนมันงาม แล้วก็อาหารเพิ่นก็ปลากระป๋องกับข้าวเหนียว กิน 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 เอฟซีเพิ่นเป็นห่วงแดงน้อย ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่เป็นห่วงแดงน้อยครับ บ่าวเพชรรู้เวลาพี่น้อง ข่อยรู้เวลาว่าหมาข่อย ข่อยให้อาหารไว้ส่ำใด ข่อยส่ำใด ข่อยสิคำนวณเอา ฉะนั้นก็ 3-4 กิโล ให้มันมากิน 3-4 กิโล มันกินอย่างไรก็มื้อละกิโลนั่นล่ะ แดงน้อยนะ มันเฒ่าแล้ว มันสิกินกะด้อกะเดี้ย มื้อก่อนจะไปก็ซื้อไก่เป็นโต เนาะ กินลูก อันนี้ก็เมี้ยนไว้เพิ่นนี่เด้นี่ กินหลายมันก็ต้องกินข้าวนำ กิน มากิน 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 แน่ อิ่มแล้วบ่ มา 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 อิ่มแล้วพี่น้อง ส่ำนี้ก็ได้ แต่เพิ่นเป็นขี้ตาเลยเนาะ เอาลูก กิน เสียงเขาเจ้าเฮ็ดเฮียนพี่น้อง มากิน มากิน ส่ำนี้นะพี่น้อง เขาเฒ่าแล้ว ก็มื้อแลงมันยังสิกินอีก เนี่ย อิ่มแล้วเห็นบ่ กินไป กินไป กินไปกินไป กินลูกกินลูก กิน กินแล้ว กินนะ กิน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  คั่วเพิ่นก่อนพี่น้อง มา กินซ้ำนี่แหละพี่น้องเลย เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ มาบอกพี่น้องว่ามาฮอดเฮียนแล้ว แล้วก็มาเกลี่ยแดงน้อยให้อาหารเพิ่น ก็คือพี่น้องเห็นแหละกินซ้ำนี่แหละ ส่วนน้องมนต์กับน้องมาน่าคันได้มาดอก เว้ากับคุณครูแล้วพี่น้อง บอกคุณครูแล้วว่าเทิงฝนเทิงหยังเทิงเด็กน้อยก็บ่ค่อยสบาย หลายเรื่องหลายอย่างก็เลยบอกเพิ่นอาทิตย์หน้าเลย บอกคุณครูว่าพ้อกันอาทิตย์หน้าพุ่นล่ะ สำหรับคลิปนี้บ่าวแบงค์สิลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกความห่วงใย ทุกสิ่งอย่าง สวัสดีครับ